สวัสดีครับอยู่ช่อง Homdin Channel ครับ วันนี้เราก็จะไปเก็บพุทรากันนะครับ
หรือบักทัน
ติวประกันนะครับ ไปเก็บอยู่
ที่ห้วย
ที่ห้วยครับ
แต่ปอเป็นไงบ้างวันนี้จะพาลูกน้องไปเก็บอะไร
เก็บ
ชัวเจ๋งอันนี้อันนี้จะเป็น
ท่านครับ
เป็นโป้ยไก่ มีอาวุธครบมือ เป็นชัวชัวเจ๋ง อันนี้เป็นเป็นคนที่ถือของ อ่าวันนี้ทางสามสหายจะไปอะไรบ้างวันนี้เอาลอง
ไปเก็บพุทราครับ
เก็บพุทรา
เก็บภาษาเนาะ
ไปดูกันเลยครับ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรภาษาอีสาน
ท่านครับ
บักท่านบ่อ๋อ
ท่านครับ
คิดว่าเสียได้หลายบ่มันเนี่ย
อะไรอยู่ครับ
ได้ได้ครับ
ได้หลายบ่เสียมาเห็นหยังคิดว่า
เอามากินครับ
เอามากินครับ
ฮะ
แล้วก็
กินเราบ่ยันยิงบ่ ไปแย่งง่วงกินบ่เนี่ย นะ
<laughs>
ครับยังไงก็เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้พุทรามากน้อยแค่ไหนหรือบักทันมากน้อยแค่ไหนไปเก็บที่ห้วยนะครับก็ขอลุ้นต่อไปดอกพุดปูน
นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงต้นบักทันนะครับ ก็มาชมกันนะครับ ว่าผมจะได้ไปกี่ลูกหรือกี่หน่วยครับ
เราจะ
ไปดูกันเลยครับ
ไป
อ่าครับ ครับวันนี้ เด็กๆก็ พามาชมขึ้นบนต้นเลยขึ้นบนต้นหรือว่านี้ก็ได้ ไอ เอาตะแกรงไอ ไอกองกองแล้วมาตามๆแล้วเอาเอาเอานี่หำ กองเออเอาเอาเอาใหม่ในบักตาเนี่ยกองกองมาแล้วก็เอาเอาตะแกรงขึ้น
เที่ยวเราก็ต้มแล้ว
ผมบอกแล้วผมมันซ้ำหำ มัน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 ซ้ำเอาเอาไอเอาเอาตะแกรงเนี่ยผูกไอผูกต่อท้ายก็ได้ปะ เร็วเร็ว เก็บก่อนเก็บก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งเก็บนี่ก็เป็นพุทราที่อยู่ธรรมชาติที่อยู่ในสวนมีตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กก็เห็นแต่ก่อนต้นใหญ่มากตอนนี้ก็เป็นต้นที่รุ่นลูกแล้ว ก็ถือว่าให้ลูกพอสมควรแต่ว่าลูกจะจะฝาดนิดหน่อย แต่ว่าพวกวัวชอบกินมาก ชอบตัวในบรรยากาศ ก็กองออกมาที่หำกองเอาเออเออเอานี่เออเอาเอาเอาดิกอง เออเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บเลยเก็บเยอะๆเลย อันนี้มาเห็นบรรยากาศมันไม่ได้เป็นแหย่มดแดงใช่ไหม ไม่ได้แหย่ไข่มดแดงใช่ไหม อันนี้ถ้าแหย่ไข่มดแดงก็คล้ายๆอย่างนี้แหละฮะ เออสั่นลองลองดูดิลองลองก่อก่อแล้วดึงสั่นดูดิแล้วค่อยเก็บเอาเออนั่นแหละสั่นอันไหนมันสุกก็จะได้ นี่เราเห็นบรรยากาศของ การสอยพุทราหรือว่า บักทัน ซึ่งเป็นพุทราที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่ว่าเป็นการดูแลของ แม่ใหญ่ตั้นหรือหลายๆคนที่มาเวลาผัดกันมาช่วยก็มาดูแลกัน แล้วก็ ลูกก็ดกพอสมควร แต่ก็ น่าจะอยู่เหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวัวนี่ชอบมากน้องน้องน้องควายก็ชอบกินนะน้องควายก็ยืนยืนยืนรอ ยืนรออยู่เห็นใครมาเก็บพุทราแล้ว น้องควายสาม แม่ลูกชอบกิน พุทราเอาไข่เขย่าเลยเขย่าเลย เขย่าเลย อันนี้เป็นการวิวิเป็นภูมิปัญญาก็คือ คนขึ้นอันตรายก็ใช้ขยมเขย่าหน่อย เออขยมเอาเก็บเก็บเก็บโอ้ นี่ก็วิธีเก็บ เดี๋ยวค่อยกินทีหลังเก็บเข้าเลยไอ้ลูกไหนลูกไหนก็เก็บลูกที่มันสุกอะไรก็เก็บเข้าไปเผื่อเอาไปให้น้องวัวเล็กกินที่นู่นด้วยไป เออเก็บไปนี่ข้างหลังหำ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง เออ
เอาไปล้างเลยตัว
เออก็เก็บเข้าไปก่อน อันนี้ก็ก็มาแป๊บเดียวก็เริ่มเยอะแล้ว พุทราลูกเท่าหัวแม่โป้งเนาะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเอาเร็วๆเร็ว เอา เอา เคียวเกาะแล้วก็ขยมขยมกิ่งนู้นก็ได้กิ่งกิ่งทั้งนู้น เออนะ อันนี้ก็เริ่มหล่นนี่เห็นบรรยากาศระวังระวังระวังนะครับนะ
ครับ
ระวังเหยียบระวังเหยียบ นี่ก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันในการเก็บพุทรา พุทราก็ถือว่า พุทรานี่ลูกสวยมาก พุทราที่อยู่อยู่ในอยู่ในธรรมธรรมชาติ เป็นพุทรา ที่มีความฝาดอยู่บ้างแต่ว่าเมื่อสุกแล้วก็จะเมื่อจิ้มกับน้ำพริกแล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมดีมาก จิ้มเกลืออร่อยมาก ถ้าใครไม่เคยได้กินเนี่ย ก็ถือว่าต้องหาโอกาสเวลามาต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามเพราะพุทรา แบบนี้ไม่มีน้อยที่จะมี ขายท้องตลาดเพราะว่า รสชาติมันอาจจะฝืดๆหน่อยแต่ฝาดๆหน่อยแต่ก็
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว
แต่ว่ามันก็เป็นยา ดีพอสมควรยาบำรุง ดีพอสมควร บำรุงร่างกายได้ดีพอสมควร อันนี้เด็กๆก็ขยมอยู่ เหมือนไอ้ลิงกังเลยนะ เหมือนกับลิงกังนี่ด้านนี้เอ้ยที่นี่ตะ นี่เพียบเลยหามนี่มาเก็บนี่นี่โซนนี้นี่นี่ลนนี่นี่มุมนี้ นี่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 เห็นไหมเก็บเก็บเก็บเออนั่นแหละ นี่ก็ น่าเก็บเห็นพวกนี้อยู่ตรงอยู่ตรงเท้าด้วย เออนี่นี่นี่มุมไปถอยนู่นเพียบเลยนี่นี่ออกไปทางนู้นนี่นี่นี่ก็ใช่ นี่เห็นไหมพุทรา สวยมากลูกหนึ่งนู่นดู นู่นดูสองลูก เอ้าใครขึ้นตรงนี้ไปขยมได้ ขยมกิ่งขยมกิ่งกิ่งกันนอกก่อนก็ได้
ให้กินได้
โอ้ระวังหน่อย ไม่ได้เอาบันไดเหล็กมาด้วยเนาะ นี่ก็เป็นการอีกวิธีหนึ่ง ก็ช่วย ก็ต้องระวังหน่อยนะ เราหนังไม่เหนียวนะจ๊ะ ถ้าหนังเหนียวก็คงไม่ได้อาบน้ำจ้ะนี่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 ต้ามาเก็บนี่ด้วย นี่นี่นี่เห็นไหมนี่เรียงรายเลยไล่แถวไปนู่นไปนู่นเห็นไหม เออในโลกนี้ อะไร อ่ะ โอ้ย พอแล้วพอแล้วเอากิ่งมันอ่อนมันมันยังไม่ออกเท่าไหร่ เนี่ยถ้า กิ่งมันไม่ออกเท่าไหร่ อือหืออืม อ่านี่
เนี่ยครับ เต็มเลยครับ
เอ่อ โป๊ยไก่ของเราก็เดี๋ยวก่อนนะโป๊ยโป๊ยไก่มานี่ก่อน อาวุธของของโป๊ยไก่วันนี้ได้ได้เยอะมาก
เยอะมากครับ
ผมจะได้อิ่มเต็มท้องเนี่ยวันนี้ สมกับเอ่อ
เจ็บ
ตั้งตั้งใจมาแต่ไกลใจมาแต่ตั้งท่าตั้งใจตั้งใจมา มาแต่ไกลจนมาถึงเป้าหมายจุดหมายปลายทาง
ครับ
วันนี้มีความพร้อมมาก หลังจากเรียนออนไลน์ แบบ แบบไม่รู้ว่าเรียนออนไลน์แบบไหนแต่แต่เร็วมาก การบ้านแต่ก็เสร็จแล้วแหละก็ถือว่าทำมาได้ดีส่งให้เรียนเสียการบ้าน ช่วงบ่ายก็มาเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตมากินพุทราหรือบักทันกันไปเก็บต่อคุณปูนบ้า นี่ก็ กำลัง เก็บพุทราไม่ได้ เอ้ยแต่ท่าทางแต่ท่าทางเหมือนกับเอ่อ เก็บที่เขาโปรยทานเลยเนาะถนัดหรือเปล่าเนี่ย ที่เขาโปรยเงินน่ะนะ เห็นไหมต้า เออชอบหวานเอ่อ ถ้ามีการโปรยทานหรือหว่านตังเมื่อไหร่เนี่ยจะเห็นโปรยไก่ของเราเนี่ย ออกไปเป็นพระเอกประจำเรื่อยๆซึ่งเป็นวิธีการหาทุนการศึกษาให้กับตัวเอง แต่แต่ละงานก็ได้เป็นร้อยๆก็ถือว่าเป็นการ มีรายได้ของเด็กๆในการ หาตังค์ซื้อขนมที่เหลือก็เอาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นก็ถือว่า เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกเช่นกันสำหรับวันนี้ก็ได้มา เก็บพุทราก็ถือว่าเป็นการมาเรียนรู้แล้วก็ได้หาหาอาหาร กินเล่น อีกเป็นการลดค่าใช้จ่าย ค่าขนมได้อีกวิธีหนึ่งพอสมควร อ่ามาดูดิมาดูกิ่งทางนี้ดิว่าเป็นเป็นยังไงบ้าง กิ่งทางนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ขยมแล้วโอ้โหตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มที่จะหล่น เริ่มจะหล่นมาแล้ว โอ้ โอ้เริ่มจะหล่นลงมาแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว เริ่มจะหล่นมาแล้วระวังระวังระวัง อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขยมแล้วตัวนี้เพราะว่าต้นมันอ่อนมันไม่มี เพราะก่อนหน้านั้นมันเยอะมากเลยนะถ้าไม่เอาให้วัวกินนะ น้องแต่น้องควายก็ยังอันนี้แหละนะยังหิว
ของควายก็ยังร้องนะทุกคนนะ ท่านผู้ชมผมเจอได้เยอะมากเลยท่านผู้ชม
อืม
เนี่ย ได้เยอะมาก
อืมเยอะมากเลยครับโอ้
เจอกันไม่หนึ่งครับ
เอาเทเทเทครับมันจะได้ไม่หนักครับ เอาขยับมาขยับมา เอ้ยขึ้นไปตรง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  แยกน่ะ โอ้มาดูดิครับมาดูยกยกยกขึ้นดิยกขึ้นดิ โอ้มาแป๊บเดียวยังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับโอ้ได้ครึ่งถังแล้วครับ
เนี่ยครับ
สำหรับวันนี้ไม่อดแล้วครับด้วยความตั้งใจ ขึ้นเลยเหยียบเหยียบเหยียบบนเสาหลักขึ้นไป ป้าเหยียบบนเสารั้วน่ะ
เก็บเลย
อ๋อเหยียบเลยนี่นี่ตัวรองเท้านี่สี่ห้าลูกเนี่ย ได้อืม สี่ห้าลูกอยู่อยู่ด้านหลังก็มี อืมนี่เป็นการเป็นลิงฮะ ต้องอาศัยวิวิชาวิชาบางครั้งการเดินเท้า ก็อาศัยวิชาลิงปีนต้นไม้ในการเอาตัวรอด ขึ้น ปีนประยุกต์ ไม้มันสั้นก็ขึ้นไปนิดหนึ่งก็ ใช้ไม้เกาะแต่ละกิ่งก็ จะดึงขยมให้พุทราหรือบักทันของเรามันหล่นลงมา เด็กๆของเราป่วยกายช่วยช่วยเจ๋งก็เราก็ช่วยกันเก็บ ส่วนพระทังซัมจั๋งก็กำลังถ่ายนะ นะ <laughs> เอาป่วยกายเร็วเร็วเร็ว
ตั้งคำสั่ง
เร็ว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  วันนี้ก็ เด็กๆก็เก็บนี่เพียบเลยหามเอ้ย ก็เริ่มด้วยช่วยกันเก็บ พุทราโดยเฉพาะเป็นไงบ้างความรู้สึกถามหน่อยแต่สัมภาษณ์หน่อยวันนี้ได้มาเรียนรู้นอกสถานที่เป็นไงบ้างพุทรา
ก็สนุกครับ
แล้ว
ได้
แล้วแล้วที่ที่บ้าน
เออ
โอ้ยพุทราหล่นใส่หัวนะบักทันหล่นใส่หัวโอ๊ะเลยนะเขาไม่คำอุทานเป็นภาษาอีสานอดทำไมไม่อุทานเป็นภาษาไทยบ้างครับ
ก็
ก็ลืมตัวใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมรู้สึกว่าวันนี้จะได้ไปฝากแม่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแม่แม่มีน้องสงสัยจะได้กินพุทรา
อะไร
อร่อยเลยนะครับโอ้โหวันนี้สงสัยจะจะไล่ให้มาเก็บอีกแล้วมั้งเนี่ย
มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับ
อ๋อ เออลูกใหญ่ๆเลยโอ้ถือว่า
นี่ครับดูครับนี่ครับ
เป็นโอ้เขาว่าเป็นเขาว่าเป็นเป็นลูกปอปอเด็กตึงปะเนี่ย เป็นลูกไอ้กตัญญูอะ <laughs> เป็นเป็นเป็นลูกร่วมร่วมกตัญญูไม่ใช่เป็นลูกปอเต็กตึงเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นลูกกตัญญู หาพุทราไปให้แม่กินช่วงนี้แม่กำลังมีน้องอยู่ก็ ก็ก็อ่ามี ยาของเปรี้ยวๆได้พุทราก็ช่วยได้ นี่ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ น้องโป๊ยไก่เรา น้องโป๊ยไก่แต่ก่อนชื่อเขาชื่อเยอะมากเลยบางคนเขาเรียกว่าอ้วน บักอ้วน
เดี๋ยว
บักเขียว เราไอ้บักต้าบักโคโบต้าอันนี้ชื่อใหม่วันนี้ก็คือโป๊ยไก่ วันนี้มามาทำคลิปพิเศษครบทีมงานก็เลยเรียกเป็นโป๊ยไก่ผู้ที่ ทำหน้าที่ในการจะลงรักษาความสงบความเรียบร้อยดูแลแต่ว่าโป๊ยไก่โดยโดยโดยลักษณะแล้วโป๊ยไก่จะกินจุหน่อย แล้วก็ชอบแอบนอนนอนหลับ เพ้อไม่ได้ก็จะแอบนอนแต่เมื่อกี้ก็ก็ก็แอบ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 นอนแล้วใช่ไหม
แอบ
โอ้นี่แหละวิถีชีวิตของโป๊ยไก่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ แต่สำหรับวันนี้โป๊ยไก่ใดจริงๆแล้วโป๊ยไก่ที่เราสมมุติขึ้นมา เป็นตัวละครมาเก็บพุทราก็ถือว่า เป็นสร้างความเป็นสีสันสร้างความสนุกสนานในการ เก็บพุทราท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ฟังก็ไม่ต้องไป
แอบ
คิดอะไรมากมายเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงให้เด็กๆได้มีเสียงหัวเราะ
รอเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ กลับเลยครับนี่ครับ
โอ้ยเหงื่อได้ได้ได้ โอ้ดูดิโอ้ด้วยความขยันเหงื่อเพียบเลยนะฮะ <laughs> เรียกว่าสมสมสมกับไอ้เขียวอะนะ ข้ามข้าม ข้ามไปข้างในข้ามไปข้างใน ดูดูกิ่งกิ่งต่อไปบาปอจะดึงจะจะหล่นไหม ดูปะ บุเอ้ยบอกปอปอมีมีลิงอยู่ตัวหนึ่งนะบอกบอกบอกฮะมีลิงอยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ย
ลิงแรบลิงแรบ
เออเอาลิงขึ้นไปด้วยเนี่ย โอ้พูดอย่างนี้ขาดความมั่นใจเลยนะเนี่ยอ๋อ เอาตรงๆอ่ะเจ้าของไม่ได้ขึ้นนะแต่เอาลิงไปด้วย
ข้ามฝา
อ๋อ บ่ต้องเอาลงหาไปหันละ เอาเราไปกิ่งข้างบนสูงๆดิมีไหมขยมนี่ดินี่มันมีนี่เพียบเลยนี่ตานี่มันมันซ่อนอยู่นี่นี่มันหล่นนี่แถบนี้เพียบเลยเนี่ย เออนี่ตรงตรงตรงเท้าตรงอะไรเนี่ย นี่นี่นี่ครับนี่ สองอันเนี่ยเนี่ย เพียบเลยนะ เอาไปเก็บไป เก็บไปเอาไปแจกคนบ้าง กินบ้างแจกบ้าง ก็ถือว่า เป็นการ แบ่งกันกิน เป็นการแบ่งกันกินน่ะจะกินได้นานแต่ถ้ากินคนเดียวกินแค่ครั้งเดียวก็อิ่มแค่นั้นแหละแต่ได้โดยความเป็นจริงแล้วมนุษย์เราถ้ารู้จักแบ่งกันกินจะกินได้นาน เพราะว่าเมื่อกินได้นานมันก็จะต่อยอดแบ่งกันใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกัน กันก็
เนี่ยของเนี่ยของคังมันตกในคนไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพุทรา ลูกไม่สวยแต่ว่ามีความอร่อยถ้าได้จิ้มกับพริกเกลือ
ว่าน่ะ
สำหรับวันนี้
พูดถึงคนไว้
อันนี้มันเนี่ยเอาเอาถังมานี่นี่มันหล่นเพียบเลยเนี่ย เนี่ยถือว่าวันนี้ก็ เกือบเต็มถังแล้วเหลือนิดนึง เหลือนิดนึงเหลือนิดนึง
เบิดแล้ว อันเบิด
นู่นด้านหน้านะปีนเข้าไปด้านหน้านิดหนึ่งเนี่ยดูดูดู
เดียวออกเบิดแล้วครับ
นู่นด้านหน้า ด้านหน้ากิ่งไอ้กิ่งตรงเท้าด้านนู้นดิ
เดียวออกเบิดแล้ว
เอ๊ะหมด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 แล้วใช่ไหม อ่าหมดแล้วก็ลงมาบัดนี้ เราค่อยมา
แล้วมากินซอยกัน
อีกสี่ห้าวันเราค่อยมาดูใหม่ว่ามันจะสุกไหม
จะเกิดไหมจะสุกไหมครับ
เออ อย่าวางระวังลงมาลงมาธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวขายอก
เอาลิงลงแม่น้ำด้วยนี่เอาลิงลงมาหมด หรือปล่อยไปเท่ากัน
นี่ก็เป็น สีสันหลังจากเขย่าพุทราหรือบักทันหล่นแล้วเด็กๆก็ลงมา เจอกันเก็บอยู่ที่พื้น เด็กๆใครๆเคยผ่านประสบการณ์อย่างนี้ก็ถือว่านึกถึงบรรยากาศอย่างนี้ได้แต่ก่อนเด็กๆเนี่ย มาดูมาเลี้ยงน้องวัวน้องควายก็ ห่อพริกเกลือมาด้วยก็มาเขย่าต้นพุทราหรือต้นบักทันกันตามหัวไร่ไปนาแต่ก่อนจะมีเยอะมาก มาเป็น อาหารว่างหลังจากทานข้าว สำหรับวันนี้เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศ พุทรา หาคลิปที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติที่เราไม่เบียดเบียน สิ่งมีชีวิตเราจะอาศัยเรื่องของพุทธเกษตรที่เป็นเกษตรที่มี พืชพันธุ์นำเสนอเรื่องราว ที่เป็นเรื่องของภูมิปัญญาแล้วก็ความสนุกสนานของเด็กๆได้แสดงออกในทางที่ถูกต้อง อ่าวันนี้ก็เราก็ได้มาทำ ภารกิจเก็บพุทรากัน
ครับ เราก็เก็บพุทรามาได้นะครับ ก็ใช้เวลา ไปสิบห้านาทีนะครับ ก็เราจะไป ที่สวนนะครับ ก็ไปดูการกินนะครับ ก็ วันนี้ก็ ไปเลยครับ
เดี๋ยวจบเอาไว้แค่นี้ก่อน
ครับ ก็จบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
แล้วก็ฝาก
ฝาก
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง
กดติดตาม
กดติดตามด้วยนะครับ
เราจะมีคลิปใหม่ๆมา
เราจะมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอนะครับ
ว่าครั้งต่อไปนอกจากคลิป
ครั้งต่อไป
อ่านอกจากคลิปเก็บพุทราแล้วเราจะเอาคลิปอะไรมา ก็รอลุ้นน้องๆ
นอกจากคลิปเก็บพุทราแล้วก็ เอาอะไรมา
อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ
อีกทีหนึ่งนะครับสวัสดี
วันนี้คำเรามาเก็บพุทราวันนี้ก็ถือว่าเรามา สร้างความสนุกแล้วก็สร้างความบันเทิงหรือว่าสร้างหาอาหาร ป่าที่เป็นที่เกิดด้วยธรรมชาติเนี่ยมา กินซึ่งสมัยก่อนทุกคนเคยผ่านตรงนี้มาก็วันนี้เรามาเก็บพุทรากัน หวังว่าบรรยากาศเหล่านี้ก็จะทำให้ท่านทั้งหลายได้ซึมซับหรือเราได้ นึกถึงบรรยากาศสมัยก่อนๆที่ใครเคยที่เคยผ่านมาวันนี้น้องโป๊ยไก่ของเราหรือน้องเขียวหรือว่าน้องอ้วนน้องต้าของเราเป็นนำทีมเลยมีอาวุธประจำกายคือเคียวเกี่ยวก่อพุทราเลยได้เยอะแล้วมีที่ช้อนที่ตัก อ่ะก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนปูนๆไปที่สวนกันต่อเพื่อจะได้ไป อันเด็กๆเขาจะได้ไปกินกันอ้าวสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ คณะทีม งาน เก็บบักทันก็มาถึงเป้าหมายแล้ว ก็ถึงเป้าหมายแล้วโอเค คุณปู